เวลานี้ท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้ว หวังว่าท่านทั้งหลายยังคงจำคำสมาทานของท่านได้ ว่าอิมาหังภควาตะภาวังตุมหากังปริจชามิ ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความจริงคำนี้เมื่อกล่าวแล้วถ้าจำได้แล้วก็คิดไว้เสมอ ท่านทั้งหลายจะไม่มีความชั่วเกิดขึ้นมาในใจเลย ความชั่วทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายจำเป็นจะต้องระมัดระวัง นั่นก็คืออารมณ์ที่ติดอยู่ใน กามารมณ์ทั้งห้าประการ คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นี่ประการหนึ่งก็คือความโลภ อยากจะได้ทรัพย์สิน ให้เข้ามาเป็นของตนให้มันมากขึ้นเท่าไรก็ตามเกาะอยู่ติดเกาะติดอยู่ในลาภยศสรรเสริญสุข แล้วความโกรธความพยาบาท ความหลงในการทะนงตนว่าเป็นผู้วิเศษลืมความตาย นี่ขอท่านทั้งหลายที่สมาทานแล้ว พิจารณาตัวเองไว้เสมอ ว่าอารมณ์แห่งความเลวทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนี้มันมีอะไรอยู่บ้างที่อยู่ในจิตของตน เราประกาศตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกล่าวว่าขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระองค์ คำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายความว่ายอมประพฤติปฏิบัติตามความดีทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน แล้วก็ละความชั่วทุกอย่างให้ไม่ให้เกิดขึ้นในจิต อารมณ์อย่างนี้มีในใจของท่านครบถ้วนแล้วหรือยัง แล้วต่อไปก็ไปคุยกันถึงปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า ความจริงปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าเป็นปฏิปทาที่ไม่ยาก เพราะเป็นปฏิปทาของบุคคลในปัจจุบันเราเอง ไม่ใช่ว่าจะไปอ้างเอาสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเกินวิสัยที่พวกเราจะพึงฟังได้ จะพึงพบเห็น นี่คนในสมัยเรานี่สามารถทำได้แล้วก็ไม่ใช่ทำได้คนเดียว เวลานี้ในประเทศไทย ถ้าเอากันแค่มรรคเบื้องต้นคือพระโสดาปัตติมรรคหรือพระโสดาปัตติผล ขึ้นไปตามลำดับถึงอรหัตผล เราจะนับเป็นร้อยนั้นมันไม่ได้เสียแล้ว ผมก็ไม่กล้านับ ว่าจะเป็นพันหรือเป็นหมื่นนี่ผมไม่รู้ แต่ถ้าปริมาณร้อยแล้วก็รู้สึกว่าน้อยเกินไป ถ้าจะถามว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นอยู่ที่ไหน ถ้าอยากจะทราบมันก็ไม่ยาก ทำใจของเราให้เข้าถึงเสียก่อน ถ้าใจของเราเข้าถึงเมื่อไรเราก็พบได้เมื่อนั้นแล้วก็รู้ได้เมื่อนั้น แต่จงระวังนะ อย่าคิดว่าตนดีเมื่อเราเลว ต้องมีความรู้สึกตัวคิดว่าเราเลวอยู่เสมอนั่นแหละมันจึงจะดี มาถึงปฏิปทาของท่านผู้เฒ่านี้ นับตั้งแต่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีกระแสรับสั่งในอันดับต้น จนกระทั่งถึงที่สุดที่ผมเล่ามาเป็นการย่อเพื่อความเข้าใจ ถ้าจะพูดกันให้หมดไปมันก็ต้องบันทึกกันหลายพันเทป เพราะตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มถึงเวลา 2:00 ทุกคืน เป็นเวลา1 เดือนท่านสอนเรื่องทุกข์อย่างเดียว มีการฝึกจิตที่เราจะชนะจิตเนี่ยมันต้องชนะกันเป็นจุดๆในอริยสัจท่านจัดทุกข์ไว้เป็นเบื้องต้นให้รู้จักทุกอย่างเดียวว่าอะไรมันเป็นทุกข์ จำปฏิปทาที่ท่านสอนไว้ด้วย แต่ว่าพวกท่านจำได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อริยมรรคอริยผล ก็ถือว่าเป็นสาธุชนคนดีได้ หรือว่าเป็นกัลยาณชนคนทรงฌานได้ แต่ว่าดูกำลังใจของเรานะ ว่ากำลังใจของเราพอใจในกามคุณห้าหรือเปล่า กำลังใจของเราพอใจในการพอกพูนทรัพย์สินหรือเปล่า กำลังใจของเราพอใจในความโกรธความพยาบาทหรือเปล่า กำลังใจของเรายังหลงคิดทะนงตนว่าเป็นผู้เลิศหรือเปล่า คำว่าเป็นผู้เลิศนี่หมายความนึกว่าเราดี นึกว่าเราเป็นผู้วิเศษคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระอริยเจ้า คิดว่าเวลานี้เราเป็นพระผู้ทรงฌาน นี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ดี ต้องจำพระบาลีว่าอัตนาโจทยตานัง เราจะกล่าวโทษโจทหาความผิดอารมณ์ใจของเราไว้เสมอ เห็นว่าอะไรมันบกพร่องตรงไหนทำลายตัวนั้นให้พินาศไป อย่าแต่เกียรติแต่กายในความโลภในความโกรธความพยาบาท การหลงไหลใฝ่ฝันในกามคุณทั้งห้าประการ ติดในโลกธรรมนั่นเป็นความเลวที่น่าสลดใจที่สุด เป็นอันว่าเมื่อรับฟังอริยสัจมาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงสั่งว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันให้เวลาจริงๆ3 เดือน ถ้าในเขตเวลา3 เดือนนี้เมื่อคืนที่แล้วรู้สึกว่าจะพูดไปว่า1 เดือนเพราะเหนื่อยมากเหลือเกิน อาจจะพลาดไปนิดหนึ่ง มาเปิดตำราดูโอ้3 เดือนไม่ใช่1 เดือน ต้องขออภัยด้วยว่าเมื่อวานเหนื่อยมากจัด เหนื่อยเกือบจะตั้งตัวไม่ไหว แต่ว่าท่านทั้งหลายคงไม่ได้สังเกตคิดว่าผมยังดีอยู่หรอมั้ง นี่ดีไม่ดีเพราะจะตายจากท่านไปเมื่อไรก็ได้ ว่าท่านทั้งหลายสังเกตกิริยาผมไม่เป็น ผมมีความรู้สึกว่ามีพระหลายองค์นี้ ดูผมไม่เป็นหรอก แต่ก็มีหลายองค์เหมือนกันที่มีความฉลาดดูผมเป็น ถ้าดูเป็นไม่เป็นผมจะเป็นผมจะตายก็ช่างไป ผมไม่แปลก ตายเมื่อไรผมก็สบายเมื่อนั้น เป็นนมัการอยู่แล้วก็อยู่เพื่อเป็นการสนองคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าร่างกายมันตายเมื่อไรผมก็มีความสุข เป็นอนุว่า เวลานั้นท่านสั่งไว้เรื่องทุกข์ ให้เวลา3 เดือน ถ้ากล่าวว่าในเวลา3 เดือนนี้ในขณะจิตใด ถ้าเธอยังเห็นว่าโลกนี้ส่วนใดส่วนหนึ่งมีความสุข ฉันจะไม่สอนเธอตลอดชีวิต สำหรับพวกท่านมีความรู้สึกยังไงบ้าง ถ้ากระทบเขาแบบนี้มีความรู้สึกหวั่นไหวไหม เสียดายเวลาที่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะไม่มาสอนไหม ความรู้สึกของท่านเป็นยังไงผมไม่คาดไม่คิด จะบอกแต่เพียงว่าความรู้สึกของพระผู้เฒ่า ท่านได้รับฟังอย่างนั้นท่านรู้สึกท่านยิ้มในใจท่านว่าอย่างนั้นตามบันทึกของท่าน ท่านกล่าวว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระทรงทันจะบอกว่า เธอถ้าจะยังคิดอยู่ถึงความทุกข์และความสุขในโลกก็อะไรมันไม่มีทุกข์ ให้อารมณ์เป็นเอกคตารมณ์แต่ความจริงในการรับฟังมันก็เป็นเอกคตารมณ์อยู่แล้ว แต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะสอบเวลานั้นก็ใช้ได้ แล้วก็อย่าลืมนะจะคิดไปหาว่าพระพุทธเจ้าโง่ไปซะอีกก็ไม่รู้แต่ความจริงท่านรู้แต่ท่านให้โอกาส เป็นลีลาขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ท่านผู้เฒ่าท่านบอกว่าเวลานั้นท่านไปทางไหนก็ดี นั่งอยู่เดินอยู่ นอนอยู่ แล้วยืนอยู่ ทำกิจกับคนอื่นก็ดีมีธุระภารกิจในการรับแขก ทำภาระการงานก็ดีเห็นคนผ่านไปผ่านมาก็ดี ความรู้สึกที่มันประจำใจมีอยู่อย่างหนึ่งแน่นถนัด มันไม่คลายจากอารมณ์ นั่นก็คือเห็นคนและเห็นสัตว์รู้สึกว่าเขาทั้งหลายน่าสงสาร คนและสัตว์ที่กำลังเดินไปทำงานทำการเดินไปทำงานเดินกลับบ้าน ดีไม่ดีไอ้วัดที่อยู่นั้นมันเปลี่ยว มันเป็นทางผ่านของหนุ่มสาวที่จะพากันเข้าไปคุยในป่า เห็นหนุ่มสาวที่เดินมาคู่กันก็ดีนั่งรถยนต์นั่งรถจักรยานซ้อนกันมาก็ดี กำลังจะเข้าไปสู่ป่าแต่มองหน้าแล้วก็สลดใจ ที่ว่าโอ๋หนอนี่เขาทั้งหลายไม่รู้ว่าอะไรเป็นทุกข์เลย กามารมณ์ เป็นเครื่องบังหน้าให้เกิดความโง่ คิดว่าอารมณ์อย่างนั้นมันเป็นสุขแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นอาการของความทุกข์ ทุกข์เพราะต้องหลีกเล้นผู้ใหญ่และคนอื่นเกรงว่าเขาจะเห็นในการพร่ำพรอดกันในด้านของความรัก แต่เขาทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่ได้นึกถึงทุกข์ที่มันจะพึงมีมาข้างหน้า ถ้าร่วมรักกันเข้าแล้วอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยา อะไรที่มันเป็นทุกข์ที่มีตามมาอีกมากมายนักแต่เขามองไม่เห็น และนอกจากนั้นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่ง นั่นก็คือท่านเห็นคนและสัตว์ทั้งหมดวัตถุทั้งหมดมันสกปรกไปหมด อารมณ์จิตสลดเหลือเกินเห็นหญิงชายเดินควงคู่กันไป มองเห็นทั้งหญิงทั้งชายมันเน่าหมด เปลือกดีแต่ในเน่า กำลังใจที่จะคิดผูกพันนั้นไม่มี เห็นเน่าแล้วก็เห็นทุกข์ แต่คิดว่าถ้าเขาจะมายกยอปอปั้นคนทั้งหลายเหล่านี้ให้ร่วมรักกับเราเพื่อความสุข ก็มานั่งคิดว่าเขาจ้างเท่าไรเราจึงจะต้องการ ค่าจ้างประเภทนั้น สักแสนล้านหรือว่าโกดล้าน กำลังใจมันสายหมดเท่าไรก็ไม่ไหวแล้วจะให้ไปประคับประคองซากศพที่เน่าเละแบบนั้นนึกถึงนิมิตในสมัยที่อยู่ในป่าชัด ที่ต้องต่อสู้กับ อารมณ์ของความ เหม็นเน่าของซากศพ เวลานั้นอารมณ์นั้นกลับเข้ามาอีกประสานกัน นอกจากว่าจะเห็นคนมีทุกข์สัตว์มีทุกข์ก็ยังเห็นความเน่าของคนความเน่าของสัตว์ ไม่ใช่เห็นว่าแต่ความเน่าของคนอื่นเห็นความเน่าของตัวด้วย รู้สึกตัวว่าความโง่แท้ๆที่เราเคยหลงไหลใฝ่ฝันในกามคุณห้ามีรูปสวยเป็นต้น นี่ความระยำจริงๆที่จิตคิดจะพอกพูนทรัพย์สมบัติให้มันมีอยู่แต่ความจริงข้อนี้เป็นของไม่ยาก เพราะว่ามีมโนปณิธานปรารถนาตัดสินใจมาตั้งแต่บวชใหม่ๆว่าขึ้นชื่อว่าความรักระหว่างเพศ ถ้ามีความแน่วแน่ในดวงจิตคิดว่าเราจะมีคู่ครองเมื่อไรเราจะสึกเมื่อนั้น จะไม่ยอมให้ผ้ากาสาวพัสขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา มัวหมองในจริยาแห่งความเลวทรามของเรา ในรายการที่สอง ถ้าความปรารถนาในการร่ำรวยในทรัพย์สินทั้งหลาย นี่จะไม่มีในจิตใจของเรา แต่ความเลวทั้งหลายอย่างนี้ปรากฏขึ้นมาในใจของเราถือว่าเราเลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานไม่มีความโลภโมโทสันในทรัพย์สิน เราจะสึกทันทีจะไม่ยอมให้ผ้ากาสาวพัสขององค์สมเด็จพระจินสี มาหุ้มห่อความเลวของเราไว้ให้เศร้าหมอง ฉะนั้นเป็นอันว่าอารมณ์ทั้งสองประการก็เป็นอารมณ์ไม่หนัก ในเรื่องศึกษาความทุกข์เห็นคนทุกคนมา มีความรู้สึกว่าเขาทุกข์ ใจของเราก็คิดว่าเวลานี้เรากำลังสิงสู่อยู่กับร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์ แต่เมื่อรู้สึกว่าทุกข์อย่างนี้รังเกียจว่ามันเป็นสิ่งเศร้าหมองใจ ร่างกายเต็มไปซากศพมีสภาพมันเดินศพเดินได้ร่างกายเราร่างกายเขาก็เหมือนกัน เห็นคนสวยแสนจะสวยเท่าไหร่ก็สลดใจมากเท่านั้น ยิ่งเห็นคนแต่งตัวสวยๆมากเท่าไหร่ใจก็หดหู่มากเท่านั้น อีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกสงสารว่าโอ๋หนอเขาไม่น่าจะโง่อย่างนี้เลย การแต่งตัวแบบนั้นเป็นการปรารถนาในการครองคู่ เมื่อสภาวะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่น่าจะอยู่ เพื่อรับสภาพการครองคู่ให้มันเป็นทุกข์ ถ้ามีแขกมาหา ก็มักจะถามว่ามีความสุขดีหรือ มีความสบายดีหรือ อารมณ์ทั้งหลายที่มีอยู่เป็นประจำวันมันมีความสุขทุกวันหรือยังไง ก็ได้รับตอบแก่คนทุกคนว่าไม่มีใครมีความสุข บางคนก็หนักใจด้วยทรัพย์สินไม่พอใช้บ้าง บางคนก็หนักใจในเรื่องหนี้สินเป็นตอที่มีอยู่กับเจ้าหนี้บ้าง บางคนก็บอกว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ มันป่วยไข้ไม่สบายไม่เลือกเวลา ถึงแม้ว่าจะพยายามรักษายังไงมันก็ไม่หาย แต่บางคนหนักไปกว่านั้น จะพูดบอกว่าชาตินี้ทั้งชาติทำบุญทุกอย่าง บวชพระบวชเณรทอดกฐินทอดผ้าป่าสร้างศาลาสร้างโบสถ์ ฟังเทศน์ทำทุกอย่าง แต่ว่าบุญกุศลไม่ได้ช่วยเลยร่างกายป่วยไข้ไม่สบาย ฟังดูแล้วก็น่าสงสาร แต่ความจริงไม่ใช่ไม่สงสารอาการที่เขามีความทุกข์อย่างนั้นสงสารว่าเขาโง่เกินไป ไม่ได้มองดูตัวของตัวเองว่าไอ้ความชั่วอะไรมันสร้างไว้บ้างทั้งในชาตินี้ก็ดีชาติก่อนก็ดี เนี่ยอาศัยเวลานั้นสองในวิชาสามทรงอยู่แล้ว แต่ว่ากันไปท่านบอกว่าท่านทรงวิชาสามอารมณ์ตอนนี้ ขอท่านทั้งหลายโปรดทราบ ว่าท่านผ่านพระโสดาบันมาแล้ว ฉะนั้นอารมณ์ประจำใจของท่านก็คือหนึ่งตอนเช้ามืด ตื่นขึ้นมาแล้วเข้าพิญญาพละสมาบัติตามกระแสรับสั่งขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นปกติ เวลาจะออกเดินบิณฑบาตทรงไว้ในระยะฌานหนึ่งและฌานสอง ถ้าเวลาคนที่มาคุยด้วยจิตทรงอยู่ในอุปจารสมาธิ เมื่อว่างจากกิจในการคุยคบหาสมาคมอยู่สงัดจิตทรงอยู่ในฌานแปดบ้างฌานสี่บ้าง จิตมีอารมณ์เพลิดเพลินอยู่ในฌานอารมณ์ใจเป็นสุข คลายออกมาถึงปฐมฌานและอุปจารสมาธิ จิตก็ทรงเห็นโลกเป็นทุกข์เห็นโลกเต็มไปด้วยความสกปรก คำว่าโลกนี่หมายถึงหมู่สัตว์ คือว่าคนละสัตว์จิตใจก็สงัดจากอารมณ์ของกิเลส เป็นอันว่า คำให้สัญญาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ถ้าจะกล่าวกันไปจริงๆท่านทรงได้เสร็จแล้วก่อนที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะจากไป เป็นอันว่าขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่รับฟังปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า บางทีท่านนั้นหลายจะหนักใจว่าเราทำไม่ได้อย่างนั้นนี่ ท่านเก่งเสร็จแล้วท่านฝึกฝนมาดีแล้ว ถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็มองดูตัวสมัย ว่าท่านผู้เฒ่าผู้นั้นท่านมีอาการ33ได้มีอาการ35ความจริงท่านก็มีอาการ32เหมือนเรา เป็นลูกชาวบ้านเหมือนกัน มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับเรามาก่อน แต่ว่าทำไมท่านชนะใจท่านได้ในระดับนี้ ก็เพราะว่ากำลังใจของท่านนี้มีความเหี้ยมเกรียมเด็ดเดี่ยวมั่นคง เพราะตามคติของท่านตามที่ท่านบันทึก ท่านมีอารมณ์ประจำใจอยู่เสมอว่าขึ้นชื่อว่าคำว่าไม่สามารถจะไม่มีสำหรับเราในชีวิตนี้ ทั้งทางโลกและทางธรรม รวมความในด้านทั้งความดีและความชั่ว จะไม่มีคำว่าไม่สามารถ เมื่อมีความปรารถนาจะทำอะไรต้องทำได้ทุกอย่าง ชาวบ้านทำอะไรได้เราต้องทำได้เขามี10 นิ้วสำหรับมือมือสองมือ10 นิ้ว เท้าสองเท้า10 นิ้ว ท่านก็ไม่มีก็มีมือสองมือ10 นิ้วเท้าสองเท้า10 นิ้วเหมือนกัน ในเมื่อเรื่องของคนทำได้ทำไมเราจะไม่ทำไม่ได้นี่เป็นอารมณ์เด็ดเดี่ยวของท่าน นี่ก็ท่านปฏิบัติความดีมีความตายเป็นเดิมพัน ท่านี้ก็หมายความว่าถ้าทำไม่ได้ยอมตายเสียดีกว่าอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ บอกไว้ด้วย ถึงแม้ว่าเวลานั้นจะไม่ได้อรหันต์แต่ก็ต้องถึงอรหันต์แน่ถ้าคิดอย่างนี้ น่าอะไรบ้างที่ท่านยอมให้บกพร่องภารกิจหน้าที่ทั้งหมด ที่เป็นคันธธุระทุกอย่างทั้งด้านวิชาการและการงานไม่ยอมให้บกพร่อง และถือว่าจะต้องมีอารมณ์จิตเข้มข้น ไม่ใช่จะมานั่งภาวนาอย่างเดียวให้เป็นอรหัตผลอย่างนี้มันไม่ได้ เพราะอารมณ์ใจไม่มีการสัมผัสกับอารมณ์ที่มีเป็นฝ่ายตรงกันข้ามไม่มีการต่อสู้ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าเคยประสบมาแล้วว่าคนที่หลีกเลี่ยงจากคันธาธุระ หลีกเลี่ยงจากโลกธรรม เวลาอยู่คนเดียวสงบสงัด แต่พอมาสัมผัสกับโลกธรรมเข้าจิตใจปลิวไหว สติตั้งไม่อยู่ ในเมื่อได้รับคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูความจริงพวกเราเรียนกันมากกว่าท่าน พวกเราที่รับฟังในฟังมามาก แต่ว่าใจถึงไหนบ้างวัดใจตัวเอง ท่านรับมาเพียงเท่านั้นท่านยันทุกอย่าง ถ้าสมมติว่าบรรดาท่านนั้นหลายอยากจะถามว่าถ้าตัวเองไม่ได้อภิญญาพระสมาบัติอย่าลืมนะ คำว่าอภิญญาพระสมาบัตินี่ต้องเป็นพระอริยเจ้าจึงจะเข้าได้ แล้วก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าที่เคยผ่านอภิญญาที่เป็นฌานโลกีมาก่อน แล้วว่าท่านเองก็ใช้ยันเข้าไปถึงสมาบัติ8ฟังตอนนี้ก็คงจะนั่งคิดกันสิ ว่าฉันไม่ได้อย่างนั้นนี่ฉันจะทำได้หรือ ต้องถามว่าไอ้ตัวเองนะมันดีหรือมันเลว ฟังมาแล้วเท่าไหร่ ทำไมจึงไม่ทำ ถามตัวมันดูตัวอย่างพระเจ้ากุมารที่ถามตัว จะเห็นแก่ตัวหรือว่าจะเห็นแก่พระศาสนา สะสมความเลวอะไรไว้ในใจได้บ้างความรัก ในโลกธรรมความโลภความโกรธความหลง มีอะไรบ้างดึงมาออกมาเสียหมด ห้ามหันฟันทิ้งเข้าไว้ อย่าไปพอกพูนกำลังใจด้วยความเดี๋ยวจะบอกว่าหมายอยากจะเป็นเหี้ยได้ยังไง อย่าเอากลิ่นเหี้ยอย่าเอาลายเหี้ยเข้าไปพีสังฝังไว้ในใจไอ้อะไรสิ่งที่มันเป็นเหี้ยมันจะไหลมาข้างนอกด่ามันแบบนั้นสิ ถ้าใจมันเลวแล้วก็ด่าแบบนั้นบอกเองนี่มันเลวก็เหี้ยเสียแล้วนี่ นี่เขาด่าตัวเองกันแบบนี้ อัตนาโจทิยตานัง ไม่ใช่ทำเป็นผู้วิเศษถ้าเราจะทำบ้างทำยังไงเวลาจะหมด เริ่มจับจุดเช้ามืด ทรงอารมณ์สมาธิให้มันทรงสูงสุดที่สุดเท่าที่เพียงเราจะพึงทรงได้ ทรงให้นานเท่าไรได้ก็ยิ่งดีอย่ารีบถอน เมื่อเวลาคลายมันแล้วจิตตั้งอยู่ในอุปจาระและปฐมฌานอยู่ตลอดทั้งวัน ถ้าอารมณ์จะสั้นหลบเข้าที่สงัดนิดหนึ่งทำจิตให้ทรงถึงจิต สูงอารมณ์สมาธิสูงสุดเท่าที่จะพึงทำได้ จะทำงานทำการอะไรอยู่ก็ตามไอ้สมาธิจะไปนั่งขัดสมาธินั่งพระเพียรอยู่เสมอเลยนะ มันไม่มีผลหรอกมันต้องทรงได้ทุกขณะแม้แต่กิจการงานที่เราทำอยู่ ให้จิตมาทรงอยู่ในอารมณ์ของความดีในขั้นอุปจารสมาธิหรือปฐมฌาน วันทั้งวันอย่างนี้ความเป็นพระอรหันต์มันจะไม่ใช่ของยาก ถ้าภายหลังจะบอกว่าง่ายเหลือเกิน ถ้าคลายออกมาจากสมาธิจิตก็จับวิปัสสนาญาณตามที่ศึกษามาแล้วเนี่ยเราศึกษาก็ยังท่วมแล้วไม่ใช่แค่พอดี แล้วจิตมันฟุ้งซ่านไปทีทิ้งวิปัสสนามาจับอารมณ์สมาธิ สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ความดีมันก็จะปรากฏชัด คำว่าทุกข์ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคสอนท่านผู้เฒ่ามันเป็นของไม่ยากสำหรับเราผู้เอาดี แต่ว่าน่าสลดใจอยู่นิดนะ บางทีเดินไปเดินมา เห็นพระบางท่านเก็บตัวมากเกินไปก็น่าสงสาร คำพยากรณ์ใดๆอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะได้ตามคำพยากรณ์นะถ้าปฏิบัติตนอย่างนั้น มันจะไม่ได้อะไรเลยเพราะเราหมกมุ่นเกินไปเอาละบรรดาท่านทั้งหลาย เวลานี้ก็หมดแล้วขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ทรงอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่นั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอัธยาศัย จึงกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี